พวงกุญแจสี่เกลอป่าชายเลน เกิดขึ้นจากชาวบ้านดอนใน ผู้ที่มีความรักในการประดิษฐ์เป็นชีวิตจิตใจ พวงกุญแจสี่เกลอป่าชายเลนทำขึ้นจากวัสดุหนังชั้นดี เกิดเป็นงานฝีมือที่พิถีพิถัน เพื่อจำหน่ายสู่มือนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนเพื่อไปฝากคนในครอบครัว เชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านมาร่วมกิจกรรม DIY สุดพิเศษ เรียนรู้การทำพวงกุญแจหนังสี่เกลอ ผลงานที่พิถีพิถันจากชาวบ้าน แสดงถึงเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านดอนในได้เป็นอย่างดี เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มีความชื่นชอบในการประดิษฐ์ประดอย กิจกรรมการทำพวงกุญแจสี่เกลอป่าชายเลน ได้เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ เลือกสีสัน ออกแบบลวดลาย และสร้างสรรค์พวงกุญแจที่ไม่เหมือนใคร ได้แล้วที่นี่ ชุมชนบ้านดอนใน